อยู่ในหูนี่นะ เป็นตาเงิดอยู่เด้ เนาะ ธรรมชาติมันหากินของมันอยู่ตลอดอยู่ซื่อแม่นบ่ซั่นอยู่ซื่อมันบ่กินเลยเขาไปอยู่ในหูนี่นะมันอยู่ได้จั่งใด
เพราะว่าหนังมันสุดยอดเลย กระเพาะมัน
อยู่กินแต่ดินกับน้ำอยู่ซั่นน่ะอยู่กินแต่ดินกับน้ำอยู่ซั่นน่ะ มันอยู่ได้
ถ้าแม่นคนถ้าแม่นคนตายแล้วเดะเนาะ
ว้าย สิว่าคนคันอยู่ใต้ขี้ดินก็มีแต่ตายก็ตายแล้ว เออมีอันมีอยู่บ่ตายหั่นคนเผาถ่านหั่นจังบ่ตาย อยู่ใต้ขี้ดิน เอา เอาขี้ดินพ่นขึ้นนั่นนะ เตานะเตาใต้ดินเนี่ยปั้นเตาข้างล่างนะ
ถูกสร้างมาถูก
อีกแล้ว
ถูกสร้าง กับ
นี้
อิหยังเกาะ วิ วิทยาการอิหยังเกาะเขาเอิ้น
วิวัฒนาการของ
รูปแบบบ่คือกัน
เออศึกษามาใช้ วิถีชีวิตใช้วิวัฒนาการดำรงชีวิตบ่คือกัน
วิทยาการ ของเรามนุษย์มีสมองแม่นบ่ มีสติปัญญาแม่นบ่
สมองหนึ่งเดียวสมองสองอันบาด
มีสติปัญญา
มันเขาเป็นคนมีสมองแล้วก็สมองเดียวเป็นสมองที่สองอันบาด
คบ พวก เดรัจฉานเขาเจ้าเอิ้นนั่น
เพราะว่ายังเขาเว้าแต่หยังแท้ๆบ่เชื่อสมองหลายให้เขาตัวเชื่อโลด
เออ เชื่อโลด แม่นอยู่ดอก
ประเสริฐ
ประเสริฐ พวกเขาเจ้าคิดสูตรคณิตนี่เขาเจ้าคิดมาจาก
ก๊อกน้ำของใครนี่ ฮะ
สูตรใด
นี่นี่ก๊อกน้ำใครนี่
ก๊อกน้ำของข้อยนั่นแหละ
ผู้ได้เปิดน้ำถึงไปฉัน
ตอนใด
เอาปิดบางยาหัน
โอ้จื้อ
จะขี่รถจะมาเหิงแล้วบ่รู้แล้ว
ฮ้วยมันโอ้ยเนาะ
ถ้าอยู่เปิดแค่เครื่องของเครื่อง ไหล แล้วน้ำไหลเส้นตรงพอดีนะบ่แบบว่าแตกซ้ายแตกขวานะ
อืม
ยามใดแล้วจะคิดตอนใดแล้ว บ่เอา มีดมาถางกาออกให้มันเห็นชัดๆเลยเนาะ
จิต จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกสติปัญญา สามตัวนี่มันตัวใดตัวหนึ่งถูกกระตุ้นมันจะเป็นพรสวรรค์ สติปัญญาพรแสวง ถ้ามันถูกกระตุ้นหลายมันก็เป็น
หรือ
หรือ ส่วนมากเขาเจ้าคิดคิดสูตรคิดค้นอิหยังเขาเจ้ามาแต่ อั่น จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณเนี่ย
เดี๋ยว
ถูกกระตุ้นแบบใดล่ะ เขาเจ้าเก่งเนาะ
อืม
ถูกกระตุ้นแบบคิดค้นคิดวิเคราะห์
แยกออกบ่แม่นน้อยๆเนาะเท่าใดจักล้าน
เออ
จักเท่าใดจักจักจักล้าน